เธอ เมื่อเช้านี้เพิ่งรู้เลยว่า งานวันจันทร์ที่กำลังจะถึงกลายเป็นงานใหญ่ซะแล้ว เอาละสิทำยังไงดีปฏิเสธก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาจองคิวไว้แล้ว ทีมงานก็คือทำงานเร่งกันสุดๆ แล้วเป็นส่วนของสตูก็ต้องทำให้เต็มที่เนาะคืองานนี้มันเป็นงานแรกที่บ้านเราอะถ่าย outdoor ทั้งหมดทุกฉาก ก็เลยต้องรีบเตรียมพื้นที่ indoor สำหรับรองรับทีมงาน ซึ่งเป็นจำนวนทีมงานที่แบบค่อนข้างเยอะ คือเป็นงานที่เราแบบปฏิเสธมาตลอดเว้ยเพราะว่าเกรงใจเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยจะต้องพยายามจัด indoor เพื่อให้อยู่ภายในอ่ะให้ได้มากที่สุด จะได้ไม่ไปรบกวนข้างนอกเนาะ แล้วก็ต้องมีprotect เฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยเพื่อป้องกันความเสียหายเนาะ แล้วก็อาจจะต้องมีข้อจำกัดบางอย่างอะไรเงี้ยเพื่อป้องกันทั้งเขาป้องกันทั้งเราด้วย จะได้ทำงานกันได้แบบ happy มันก็เลยออกมาประมาณนี้จ้า เป็นไง feel แบบต่างออกไปเลย มีความคาเฟ่โอกาสหน้าไม่แน่ อาจจะมีอะไรใหม่ๆ มาให้ชมกันอีกก็ได้ ติดตามกันไว้นะจ๊ะ